ตอนรับทุกคนสู่ Awake ครับ และนี่คือ map ที่มีชื่อภาษาไทยว่าเทพเจ้าบ้า ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณวิหารของเทพเจ้านะครับ ดูก่อนตรงนี้มี weapon ด้วย weapon เนี่ยต้องมีการปลดล็อก แล้วก็ต้องใช้เหรียญทองในการซื้อนะครับ ซึ่งเรายังไม่มี นี่คือการเข้าครั้งแรก ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น ไหนดูสิ โอ้ ตรงนั้นเละเทะเลย เป็นพื้นที่ที่โดนปู้ยี่ปู้ยำ จริงๆมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็อุ๊ยพื้นลาวา อยู่ดีๆลาวาก็ท่วมมา แล้วจะมีใครรอดไหมเนี่ย ผู้เล่นทุกคนถูกกำจัดเรียบร้อย ไม่มีใครมีชีวิตรอดนะครับ แสดงว่าเราก็ต้อง มูนี่ไงพระเจ้าชนะจริงๆด้วย เราก็ต้องเอาตัวรอดจากภัยพิบัติการโจมตีของเหล่าพระเจ้า เอาละฮะ ไม่น่าจะง่ายบอกได้เลย เบคอน นี่พี่ต้อยหมวกแดง เจ้ามะพร้าว เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับ ทุกคน มีกันอยู่ไม่กี่คนนี่แหละ โอเค นั่น เจ้าเหลือง ตัวอะไรเนี่ย เหมือนเจ้าอุ๋ง อุ๋งสีเหลือง เอาแล้วครับ ตัวเลือกของพระเจ้าจะเป็นใคร อะไรเนี่ย นากิโตะ NL นี่มาใน skin เบคอน เดี๋ยวก่อนนะ คืออะไร นากิโตะนายแปลงร่างหรือไง โอ้โหซุปเปอร์ไซย่าโคตรโหด เอาละครับ เป็นเบคอนยักษ์ เราต้องกำจัดพระเจ้า ด้วยหนังกระติกเนี่ยนะ พูดเป็นเล่น เดี๋ยว เราทำไงอะกำจัดพระเจ้าไง เดี๋ยว แผ่นดินไหวอีกงานเข้า เดี๋ยวเราจะออกไปยังไงอะออกไปไงอะตรงนี้ทางตัน แย่แล้วทุกคนออกไม่ได้ ออกไม่ได้เดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้ออกได้อ๋อตรงนี้ลงล่างได้ โอเคเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงปุ๊บวิ่งก่อนดีกว่า ยังไม่ต้องสนใจ เล่นอะไรกันเนี่ยเอาละครับออกมาแล้วอุ้ยไฟไหม้ไหนพระเจ้าอยู่ไหนนากิโตะอยู่ไหนเนี่ยตำรวจ เดี๋ยวแล้วตำรวจมาทำไม มาทำไมก่อน สไปดินสอคืออะไรเฮ้ย อะไรอะอะไรอะไรอะไร นี่ไงนากิโตะยิงมัน ทุกคนอยู่ไหนแล้วเนี่ยนากิโตะอุ๊ยอุ๊ยมันปล่อยไฟฟ้า บิศาจโอ้โหมันปล่อยความเย็น ปึ้งปึ้งปึ้งอุ้ยมันดูดได้ด้วยเหรอ มันทำให้พื้นลื่นใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยืนห่างๆก่อน ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปกำจัดมัน โบโดอุ้ยสายฟ้าแน่ๆเลย ฟ้าผ่าฟ้าผ่าแผ่นดินไหวอีกโอ้โห เจ้านากิโตะไม่ธรรมดา เอ้ยทำไมอะยิงไม่ได้หรอ โดนจับเหรอ เฮ้ยทำไมผมโดนจับอะ พูดไปเล่นโดนตำรวจจับเหรอ ตายละ6ทำไมเราโดนจับอยู่ดีก็โดนจับ โดนของกุญแจมือเฉยเลย เอายิงไหม ยิงไหม ยิงไปเอาบริษัทอีกเอา อุ๊ยมันอยู่นู่นละกระโดดไปตามนี้ดีกว่าตามบล็อก เอาละครับยิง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 โอ้โหมันอยู่ไกลเกินไปอะยิงไม่ถึง แผ่นดินไหวอีกอ๋อ เพื่อนๆเราช่วยกันสไปดินสอโอ้โหขึ้นเว็บดินสอโอ้โหเกือบไปเกือบไปโอ้โหเฉียวหน้าเลย อยู่ดีก็หนามขึ้นมา เฮ้ยอันตรายเลยอยู่ตรงนี้ บิศาจอีกงานเข้า เอ้ยยิงไป ยิงด้วยหนังกระติกนี่แหละ มา จัดการยิงหัว โดนทีละ6อาวุธแรงกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหมโบเดอร์อีกแล้วเอาอีกแล้วปล่อยสายฟ้าอีกแล้วแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าแผ่นดินไหวอีกโอ้โหปล่อยกันเละเทะ ลุมมัน ทุกคนลุมมันจะตายแล้ว นากิโตะดวงตาเลเซอร์โอ้ยเป็นไซคอบหรือไง ยิงไป จังหวะนี้แหละอยู่หลังมันแล้วยิงโอ้ตึกไหม้เลยครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเล่นอะไรตำรวจ มันเรียกตำรวจมาแล้วทุกคน บิศาจอีกเอ้ย <laughs> เดี๋ยว เอ้ยตายแล้วโอเค ในที่สุดเราก็ชนะพระเจ้าจนได้ <laughs> เราเป็นฝ่ายชนะ แจ๋วมากทุกคน เราลุยมันได้ผู้รอดชีวิตนี่ มีเราไหมนี่ได้642เหรียญ จัดว่าแจ๋ว เดี๋ยวขอดูวิปพอนก่อน อาวุธซื้ออะไรได้บ้าง ได้ธนูอย่างเดียว โอเค งั้นเราก็ใช้ธนูนี่แหละ เอาละร้านพลังพลังนี่คืออะไร มีพลังเตะด้วยอ๋อนี่คือพลังของพระเจ้าโอเค พิทักษ์นี่คืออะไรไม่มีใครมาชม อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงเพลงนิดนึงดีกว่า ปิดเพลงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนซิคลิต หวังว่าคงไม่ใช่เรานะ ตัวเอง โอเค JSRW ไทยบายุฟ อะไรกันเนี่ย อุ๊ย รู้สึกเจ้านี่พลังจะเยอะด้วย น่าจะโหด ฆ่าไป7รอดชีวิต8เอาละครับเรามีธนู เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่นู่นนั่นเอง ยิงไว้ยิงธนูนี่เลโกลัสยิงไว้ ยิงหลังมันก่อน ยิงไปยิงไป ทำไมไม่กระเทือนเลยอะ เขาปล่อยพลังอะไรของเขาอยู่เนี่ยทำไมมันยืนนิ่งๆมีบาเรีย เฮ้ย ทำไมไม่กระเทือนกันเลยอะ ยิงแล้วนะ อ้าวหาย พระเจ้าเทเกม อ้าวซะอย่างนั้นสิครับพระเจ้าเทเกมบ้าบอที่สุดอะไรกันเนี่ยได้มา9 เหรียญ ไม่มีใครยอมเป็นพระเจ้าใช่ไหม ไอ้ยะไม่เป็นไรเพิ่มแผนที่อีกแล้ว อยู่ดีพระเจ้าก็เทเราพระเจ้าทอดทิ้งเราไป ไม่เป็นไรใครที่อยากเล่นแมปนี้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์แมปไว้ให้ เอาละ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สนับสนุนกันด้วย จะได้มีกำลังใจในการเล่นเกมสนุกๆนี้ให้ทุกคนได้ดูวันละ1คลิปกันไปเลย เอาละครับเลือกหมวดสังหารพระเจ้าแผนที่คือเมืองเมืองอะไร และใครเป็นพระเจ้า ใครเอ่ยเจหวัดดีพระเจ้าเจ ท่าทางจะไม่ธรรมดาดูจาก skin แล้วเป็น skin นักมายากล โอ้โหพระเจ้าเจ พระเจ้าเจแปลงร่าง โหดอีกแล้วซุปเปอร์ไซยาเจ เอาแล้วไงงานเข้าเจอยู่ไหนเจอยู่นู่นนู่นไง โอ้โห โคตรโหด โอ้ย นี่ไหนยิงไปยิงไปอุ้ยโบลิ่ง เจเดอะโบลิ่งนี่ไหนยิงไปยิงไป เอ้ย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  ยิงไป บอลโบลิ่งนี่แน่ไม่ยอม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  ยิงไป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  พระเจ้าเจยืนนิ่งนะตอนฟ้าผ่างานเข้า เอาแล้วครับพระเจ้าเจ พระเจ้าเจครับเรายิงรถทีละก้าวแอบยิงมุมตึกนี่แหละ เฮ้ยไม่เอานะ อ๋อพระเจ้าเจ พระเจ้าเจปล่อยสายฟ้าครับตอนนี้ นี่พลังลดไปกว่าครึ่งแล้ว หวัดดีพี่เจ เจตาเลเซอร์อะไรแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ชิบไปอีกแล้วคันนี้งานงอก อุ้ยหลบใช้ตึกเป็นที่กำบังนี่แหละ ยิงต่อยิงต่อ บอลโบลิ่งแล้ว คนนะไม่ใช่พินโบลิ่ง โอ้ยอยู่ใกล้เกินไปอันตรายนี่อ่ะ ไปเลยช่วยกันยิงหน่อยบอลโบลิ่งแล้วเอ้ยชิบเป๋งสวยละสวยแล้วไงปุ๊บ เอาแล้วไงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เอาแล้วครับ อยู่ในบ้านด้วยอันตรายชิบเป๋งแล้วนี้ ตายแล้วเจตัวแตกแตกแล้วหนึ่ง เจแตกหนึ่ง ได้มา882เหรียญนะฮะ จัดว่าแจ๋วโอ้โห นี่882เหรียญอันนั้นได้ 4,000 กว่าแสดงว่าอาวุธเขาแรง เอาล่ะ เราจะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เรามาลุยกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ติดตามกันได้คอมเมนต์กันด้วย อยากจะให้เล่นแบบไหนเกมอะไรก็ว่ามา พี่โอจัดให้ทุกอย่างไม่มีปัญหาอุ๊ยเราได้ของใหม่ปืนหนอนเอ้ยไม่ปืนหนอนปืนครัวซอง แหม อ่ะคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ